มาเอ็ดดี้มาลูกเอ็ดดี้มากินดิเอ็ดดี้ เอ็ดดี้อืมเอ็ดดี้มากินเร็ว เร็ว นี่เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ เอ็ดดี้ไม่กินนะลูก อืม อ่ะ เอ็ดดี้มือเลยอ่ะ กินไหม ดูไม่กินเลยอ่ะ
กินกินเขาลีลานิดนึงเออกินไปลูก
อ๋อโอ้ลีลาอ่ะ ดักดี้เอ็ดดี้ดีลาเยอะจังเลยนะลูกเออกิน อ่ะเดี๋ยวแม่รูดให้อ่ะรูดให้ รูดให้ อ่ะเออเก่งลูกเก่ง เอานะเออ อ่ะเอ็ดดี้อีกไม้หนึ่งลูก อันนี้เอ็ดดี้กินคนเดียวสองไม้เลยอ่ะเอ็ดดี้ อ่ะงับหนึ่ง อ่ะเดี๋ยวรูดให้ แม่ก็ไม่ค่อยสะดวกนะ อ่ะ ดึงดึงได้ไหม เออ อ่ะ อ่ะ รูดให้ รูดให้เลยอ่ะรูด รูด โอ้ยมันรูดอ่ะรูดรูดรูด อ่ะ เก่งมากเลย อืมมาแล้วลูก